บิ๊กแมตช์ที่เอทิฮัดสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ มีเรื่องดราม่าหลายเรื่องเหลือเกินนะครับ แต่ที่โดดเด่นเป็นสง่ามากที่สุดก็คือการตัดสินของไมเคิลโอลิเวอร์ที่ขัดตาแฟนบอลอย่างที่สุดครับ เกมนี้จบลงด้วยการเสมอ สอง ประตูต่อสองนะครับ ด้วยประตูของจอห์นสโตนที่ยิงได้ในนาทีที่ แปด ของการทดเวลา เจ็ด นาที ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่จะมีการทดในทดทว่าเรื่องมาตรฐานของการตัดสินต่างหากครับที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากที่สุดจังหวะใบเหลืองที่สองของเลอันโดร ทรอสซาทำให้ใครต่อใครงงไปตามๆกันครับ ในตอนแรกก็คิดว่าเป็นเพราะทรอสซากระแทกเบเรโดซิลวาทำให้โอลิเวอร์ต้องให้ใบเหลืองกันไปตามกฎ แต่หลังจากจบเกมครับพรีเมียร์ลีกได้ออกมาชี้แจงนะครับว่าใบเหลืองนั้นไม่ใช่การทำฟาวล์ครับ แต่มาจากการที่ทรอสซาเขี่ยบอลทิ้งจากจุดเกิดเหตุ เป็นการถ่วงเวลาการเล่น แบบเดียวกับที่เดแคลนไรซ์โดนเหลืองที่สองในเกมที่พบกับไบรตันจนทำให้ต้องติดโทษแบนในเกมที่พบกับสเปอร์ทีนี้ก็มาถึงเรื่องที่พรีเมียร์ลีกต้องหาคำตอบสวยๆให้แฟนบอลได้ยอมรับกันครับ หากการเขี่ยบอลจากจุดเกิดเหตุถือว่าเป็นการถ่วงเวลาก็ต้องโดนใบเหลืองตามกฎ แล้วตอนที่เชอร์มี่โดกูเขี่ยบอลจากจุดที่อาร์เซนอลได้ฟรีคิกทำไมจึงไม่โดนลงโทษ อีกจังหวะหนึ่งนะครับที่หนักกว่าก็คือตอนที่จอห์นสโตนยิงตีเสมอเป็น สองสอง เออร์ลิงฮาแลนด์ก็วิ่งไปเอาบอลจากในประตูแล้วก็ทุ่มใส่หัวของเกเบรียลมากันเยสที่เอาเสื้อคลุมหัวด้วยความเซ็งแต่นั่นก็ไม่มีใบแดงหรือเหลืองอะไรเลยไมเคิลโอลิเวอร์มีสถิติให้ใบแดงนักเตะอาร์เซนอลถึง เจ็ด คน มากกว่าที่เขาแจกให้กับทีมอื่นๆ อาจเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ครับ เพราะสถานการณ์อาจบีบให้เขาต้องทำ แต่สิ่งที่ขัดตาแฟนบอลก็คือทำไมการตัดสินเกมเดียวกันกลับไม่ได้อยู่บนมาตรฐานเดียวกัน ไม่มีใครตอบได้ครับว่าถ้าอาร์เซนอลยังอยู่ครบ สิบเอ็ด คน พวกเขาจะเอาชนะแมนซิตี้ได้หรือเปล่า เพราะสถานการณ์ในเกมก็อาจจะแตกต่างไปจากที่เป็นอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้หลายๆเกมต้องมีรอยด่างก็คือการตัดสินแบบสองมาตรฐานนี่แหละครับ